หมดแรงแล้วกู มึงช่วยด่าเมียกูเตี้ยบองละ ช่วยกูที่แล้วด่าให้เจ็บแปลบ
ได้เจ็บ
เออ
มึงอย่าโกรธนั่น
ไม่โกรธมึงด่าเลยด่าเมียกูให้มันได้ยิน ด่าให้เจ็บ
ให้เจ็บ
เออ
อีพวกนมกับเปลือกโลกนี้ เจ็บมา
น้ำตาเล็ดเลย
อีด่านเจียงล่นใจอ้ว เจ็บมาก
ตายมึง
อีกลางตัวตีหน้าปากอีตอนมากตุบหน้าแกงอีหมดแดงครบหลักเรอีแกลบรังกาย
โรดาเปรตไอ้นี่ ได้เจ็บตี
อีเหยียบเนื้ออีเดียว อีหนังเหี่ยวในโคมปู
เจ็บปื้
กามมันยังลง
เจียวมึงนะ
ได้เจ็บกว่านี้เลย อีเหยียบขี้ไก่บนเทียน
เจ็บปื้
ไม่รู้เว้นเดินเยกไปถูกได้แล้ว ไม่เจ็บเยกเลย
พอแล้วกู ตอนเดียวกูยิงเมียแล้วกูยิงโจ แล้วกูหมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนเลยกูยืมปืนของนายกเทศบาลหาดใหญ่ แล้วยืมลูกทุ่นปืนของตาวอนเส้นเดียว แล้วกูให้นายกนิพนธ์ยิง อย่างไรกูติดร่างเอง
อ๋อ มือปืนได้แก่ปล่อยเปือนกลึงเมืองอ่ะมึง
กูปึงคนใหญ่ๆเป็น เฮ้ย และแน่นอน วันนี้กูจะยิงเมียแล้วยิงโจ แล้วกูหมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ มึงเจอโอเลี้ยงไปเยี่ยมกันนะกูติดร่างแล้วนะ มึงเจอโอเลี้ยงไปให้กูกันนะ
มึงยิงก่อนตายายโอเลี้ยงไล่เดี๋ยวเปล่าเปล่าแล้วเลย
แสดงมึงว่ากูไม่จอยิงเข้าไปในบ้านแล้วกูยิงกว่าบ้าน แม่มได้คนอันหนึ่งตาพูดตัวหนึ่งกูยิง เฮ้ยเฮ้ย แม่มเตียงไม่จับกูยิงให้จับทีนี้เอากันยาบยาบก็ไม่ฟังแล้ว
ว่าทุกคน ไอ้ยา อันเวอร์เอ็ดเป็นแล้วล่ะ ไล่มันไม่นอนแล้ว โรตีเต่าได้แล้วก็ อีเจ้านี้ตะว่าสาร้อยแพ้ สอร้อยก็แพ้ รอ54ยังแพ้เลย โรกีบัต น้องเจ้า สวัสดีค่ะ หม้อนวดว่าเจ้าเปรี้ยววัดนุ่นเลยนี่
ไอ้ยะ ดีใจอย่าออกมาแต่เบนั้นเลย
เอาไหมคะ
ไอ้ยะ ชื่อไรไอ้น้อง
ชื่อเอสค่ะ
น้องเอ็ดนามกุลไร
ไอวี
มันเอ็ดจริงอ่ะ ไอ้ยะ
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อประจุมเพลิงเนาะ กูเป้าแต่เด็กไม่ตันไตนะ ไอ้ไรแกมาพบ
เอานะคะ
ที่เจ้าไหนไอ้น้อง
20ค่ะ
ฮันว่าหยิกแจกแล้วล่ะ ไอ้ยะ ไอ้นี่
เอานะคะ หนูจะหาเงินซื้อโลงตั้งไว้ หนูไม่มีเงินซื้อโลงค่ะ
ไก่อดไปแล้วกู ไอ้ยะ
เอานะคะ
ไอ้ยะ ใส่ตุ้งแปดจันก็ไม่ชอบกู ไอ้ยะ
2 ที 20